สะพานข้ามแม่น้ำแคว ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะขาม ในอำเภอเมืองกาญจนบุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมสะพานเหล็ก และชมทิวทัศน์ของแม่น้ำแควใหญ่สีเขียวเข้มเบื้องล่างได้อย่างใกล้ชิด เป็นจุดชมวิวเปิดโล่งที่สามารถชมทัศนียภาพได้โดยรอบ ซึ่งสามารถมองเห็นเรือที่สัญจรไปมา และยังสามารถมองเห็นเทวรูปเจ้าแม่กวนอิมของวิหารในฝั่งตรงข้ามได้อีกด้วยค่ะ แต่ก็ควรใช้ความระมัดระวังขณะที่มีสัญญาณเตือนว่ารถไฟกำลังจะแล่นผ่านมานะคะ สะพานประวัติศาสตร์แห่งนี้เป็นสะพานของเส้นทางรถไฟสายมรณะที่สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยกองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร ได้แก่ ทหารอังกฤษ อเมริกัน ออสเตรเลีย ฮอลันดา และนิวซีแลนด์ ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คน มาสร้างสะพานในระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น โดยทางรถไฟสายนี้สร้างข้ามแม่น้ำแควใหญ่ เพื่อเป็นเส้นทางไปสู่ประเทศพม่าค่ะ การสร้างสะพานและทางรถไฟสายนี้ สร้างโดยการนำเหล็กจากมาลายูมาประกอบเป็นชิ้นๆ ตอนกลางทำเป็นสะพานเหล็ก สิบเอ็ด ช่วง หัวและโครงสะพานเป็นไม้ ซึ่งการก่อสร้างเต็มไปด้วยความยากลำบาก อีกทั้งความทารุณของสงครามและโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดจนการขาดแคลนอาหาร ทำให้เชลยศึกหลายหมื่นคนต้องเสียชีวิตลง ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สถานที่แห่งนี้ได้รับความเสียหายจากการทิ้งระเบิดหลายครั้ง จนสะพานท่อนกลางหัก เมื่อสงครามสิ้นสุดลง รัฐบาลไทยจึงได้บูรณะซ่อมแซมสะพานขึ้นมาใหม่ และในปัจจุบันได้มีการยกย่องให้สถานที่แห่งนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ นอกจากนี้สะพานข้ามแม่น้ำแควยังเคยใช้เป็นฉากหนึ่งในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Railway Man ซึ่งเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ถ่ายทอดเหตุการณ์ในช่วงสงครามที่โด่งดังระดับโลกอีกด้วยค่ะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ